โชคดีมากเลยมาหาหมอก็ได้ขบวนหนึ่ง ไม่รู้ขบวนอะไร ไม่ได้เช็คเวลา เป็นดีเซลราง สองหกหนึ่งโซนสวนปฏิพัฒน์ครับ ได้มุมนี้มาเลยขอบคุณครับ ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายด้วยนะครับ เป็นหัวรถจากอัลสตอม ไม่รู้ขบวนอะไรครับ ร้อนด้วยนะตอนนี้ เป็นอัลสตอม
พี่ลองหาย ปุ๊บหายไปเลย นี่ไปไหนครับ
มันจะเป็น มันจะเป็นสี่สองสองหกเลยนะครับ น่าจะเป็นอัลสตอมสี่สองสองหก ใช่ครับ อัลสตอมสี่สองสองหกครับ สองศูนย์หนึ่งครับ ขบวนสองศูนย์หนึ่งครับ ฮัลโหล อ้าวได้ฝั่งอ้าวไม่ทัน เมื่อกี้มีฝรั่งโบกมือด้วย ครับชาวต่างชาติโบกมือด้วย นี่กลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ ได้อีกขบวนหนึ่งเป็นหัวจากอัลสตอม นะครับ นะครับ เป็นหัวจากอัลสตอม เป็นขบวนสองหนึ่งหนึ่งนะครับกรุงเทพตะพานหินเมื่อกี้ไปดูในบอร์ดมาแล้ว ไม่มีมาครับ โอกาสจะได้ถ่ายนี่น้อยมากๆนะครับมันอากาศมันร้อน นะครับ เป็นอัลสตอม เราพอลำเส้นนะครับ อ่ะเป็นอัลสตอมเครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ หมายเลขสี่สี่หนึ่งสี่สี่นะครับ